สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสมาคมคณิตศาสตร์ ในระดับชั้นม.ปลาย ประจำปี สองหกหก โดยเป็นข้อสอบที่สอบในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองหกหก นะครับ วันนี้จะมาเฉลยตอนที่ สอง ข้อที่ ยี่สิบ กันครับ Credit โจทย์จากเว็บไซต์สมาคมคณิตศาสตร์นะครับ โจทย์ให้หาค่าสูงสุดของฟังก์ชัน f theta เท่ากับ cot theta ลบสาม cos สาม theta บวกสอง คูณกับ หนึ่ง บวกสอง cos สอง theta โดย theta เนี่ยเป็นจำนวนจริงนะครับ ใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูเลยนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ อันดับแรกผมจะค่อยๆจัดรูปตัวเอกลักษณ์ก่อนนะครับ โดยที่ผมจะพิจารณาตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้โดย sense of math ส่วนตัวนะครับ ก็คือตัวสาม cos สาม theta เนี่ยครับ มันน่าจะแยกออกมาเป็นตัว cos สาม theta ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ลบสอง cos สาม theta ตัวหนึ่ง เพราะว่าเอ้ยอันนี้คาดเดาว่าตัวเนี้ยมันน่าจะจับคู่แล้วคิดเลขด้วยกันได้นะครับ ขณะเดียวกันตัวสอง cos สาม theta เนี่ย มันจะดึงตัวประกอบจากสองตรงนี้แล้วจับคู่ด้วยกันก็ได้ อาจจะเป็นแบบนี้เนาะ ผมเลยแยกออกมาเป็นสองกลุ่มนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ cot theta แล้วก็ลบกับ cot สาม theta อันนี้เป็นกลุ่มหนึ่งครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นลบสอง cot สาม theta บวกกับสองครับ สังเกตเห็นว่าการที่มีเลข cot สาม theta เนี่ย มันก็จะมาเป็นเลขที่มากมายมหาศาลเลยนะครับ ผมก็เลยพยายามจับคู่แล้วก็ค่อยๆจัดรูป เพื่อจะได้คิดเลขง่ายขึ้นนิดนึงครับ ทีนี้ตัว cot theta เนี่ย พอจัดรูปใหม่ให้อยู่ในรูป cos กับ sin สมมติเรานึกอะไรไม่ออกพยายามจัดรูปทุกอย่างให้อยู่ในรูป cos กับ sin ครับ ทุกอย่างจะดูง่ายขึ้นในระดับหนึ่ง ถ้าการจัดรูปนั้นไม่ทำให้รูปมันแปรเปลี่ยนไปเยอะมากนักนะครับ ดังนั้นผมก็จะเปลี่ยน cot theta เนี่ยเป็น cos theta หารด้วย sin theta ครับ ทำนองเดียวกันผมก็จะเปลี่ยน cot สาม theta เป็น cos สาม theta หารด้วย sin สาม theta ครับ เมื่อพิจารณาตัวเศษส่วนคู่นี้ครับ ผมก็จะใช้เรื่องคอรนอมาช่วยนะครับ ก็มองเป็นคูณไขว้ก็ได้ครับ ก็พจน์ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะคูณ sin สาม theta ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ส่วนพจน์ฝั่งขวาก็จะคูณด้วย sin theta ทั้งบนทั้งล่าง ดังนั้นคอรนอที่เหมือนกันก็จะกลายเป็นตัวส่วนเนี่ยก็จะกลายเป็น sin theta คูณกับ sin สาม theta นะครับ ที่เป็นสำหรับตัวส่วนด้านล่างเนาะ ส่วนตัวบนก็จะกลายเป็น cos theta คูณกับ sin สาม theta ลบกับ cos สาม theta คูณกับ sin theta นะครับ ทีนี้เราเห็นอะไรเพิ่มไหมครับ จะเห็นว่าตัว cos theta sin สาม theta ลบกับ cos สาม theta sin theta เนี่ย มันสามารถจัดรูปให้อยู่ในรูปใหม่ได้ มันก็จะกลายเป็น sin สาม theta ลบ theta นั่นเองครับ ในที่นี้ก็คือจากเอกลักษณ์ที่ว่าตัว sin a ลบ b ครับ เท่ากับ sin a cos b ลบ sin b cos a นะครับ คือเราจะมองตัวมุมสาม theta เนี่ยคือตัว a ครับ และมองมุม theta เนี่ยเป็นตัว b นะครับ ดังนั้นตรงนี้จึงจัดรูปได้ใหม่นะครับ จึงกลายเป็น sin สาม theta ลบ theta นั่นเองครับ ซึ่งสาม theta ลบกับ theta ก็จะกลายเป็นสอง theta นั่นเองนะครับ และอีกเช่นกันครับ ตัว sin สอง theta สามารถจัดรูปได้ใหม่กลายเป็นสอง sin theta cos theta นะครับ ที่ผมกระจายออกมาเนี่ยเป็นเพราะว่าเผื่อ sin theta ด้านบนกับด้านล่าง เพราะว่าด้านล่างมี sin theta ด้วยเนาะ เผื่อมันจะสามารถตัดกันไปได้ครับ ดังนั้นตัว sin theta ทั้งบนทั้งล่างจึงตัดกันไปได้ครับ รูปใหม่เนี่ยก็จะมีพจน์นี้มีสองเป็นตัวประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ พจน์นี้ก็จะมีสองเป็นตัวประกอบเช่นกัน และจะเห็นว่าตัว cos สาม theta เนี่ยเราสามารถเขียนใหม่กลายเป็น cos สาม theta หารด้วย sin สาม theta เหมือนเมื่อสักครู่ได้เลยครับ ทีนี้ด้วยความที่ตัวส่วนเหมือนกันครับ ผมจึงนำมารวมกันได้เนาะ จึงกลายเป็นพจน์ด้านในเนี่ยจึงกลายเป็นสอง cos theta ลบสอง cos สาม theta ทั้งหมดหารด้วย sin สาม theta นั่นเอง ทีนี้ผมก็จะดึงตัวสองมาเป็นข้างนอกก็ได้นะครับ เผื่อทุกคนจะได้เห็นภาพมากขึ้น เมื่อดึงสองมาด้านนอกเนี่ยก็จะกลายเป็นสองคูณกับ cos theta ลบ cos สาม theta ครับ แน่นอนว่าเราน่าจะคุ้นเอกลักษณ์นะครับ ระหว่างการลบกันของมุม ที่ว่า cos a ลบ cos b ครับ จะมีค่าเท่ากับสอง sin b บวก a หารด้วยสองคูณกับ sin b ลบ a หารด้วยสองครับ ในที่นี้จึงกลายเป็น cos theta ลบ cos สาม theta เนี่ยก็จะกลายเป็นมองมุม theta เนี่ยเป็น a ครับ แล้วก็มองมุมสาม theta เป็น b จะได้ว่า cos theta ลบ cos สาม theta เนี่ย เมื่อกระจายออกมาจึงกลายเป็นสอง sin b บวก a หารด้วยสองก็คือเป็นสาม theta บวกกับ theta หารด้วยสองคูณกับ sin สาม ทีตาลบกับทีตาหารด้วยสองครับ ซึ่งตัวสามทีตาบวกด้วยทีตาหารด้วยสองเนี่ยสามทีตาบวกทีตาเป็นสี่ทีตา สี่ทีตาหารด้วยสองกลายเป็นสองทีตานั่นเองครับ และสามทีตาลบทีตาก็จะกลายเป็นสองทีตาเมื่อหารด้วยสองก็จะกลายเป็นหนึ่งทีตานั่นเองครับ เพราะฉะนั้นผลการกระจายออกมาก็จะกลายเป็นสองไซน์สองทีตาคูณกับไซน์ทีตาครับ มาถึงตรงนี้เราจะค้างไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เราไปดูเอกลักษณ์ฝั่งที่เป็นหนึ่งบวกสอง cos สองทีตากันก่อนครับ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือตัวหนึ่งบวกสอง cos สองทีตาครับ มันมีความสัมพันธ์กับตัว sin สามทีตาอยู่นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าฝั่งซ้ายเนี่ยมันมี sin สามทีตาอยู่ มีความสัมพันธ์ยังไงมาดูกันครับอ่ะพิจารณาตัวหนึ่งบวกสอง cos สองทีตาบ้างครับ ตัว cos สองทีตาเราสามารถกระจายกลายเป็นหนึ่งลบสอง sin กำลังสองทีตาได้ครับ กระจายเข้าไปต่อครับ มีค่าเท่ากับหนึ่งบวกสองลบกับสี่ sin กำลังสองทีตาซึ่งหนึ่งบวกสองเป็นสามนั่นเอง ทีนี้ผมจะคูณ sin ทีตาทั้งบนทั้งล่างครับ โดยที่เออในที่สมมติว่าไอตัว sin ทีตาเนี่ยมันต้องไม่เป็นศูนย์นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับสาม sin ทีตาลบกับสี่ sin กำลังสามทีตาหารด้วย sin ทีตาครับ และก็จากเอกลักษณ์ตรีโกณ sin สามทีตาเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับสาม sin ทีตาลบสี่ sin กำลังสามทีตาพอดี ผมจึงเปลี่ยนรูปนี้กลายเป็น sin สามทีตาครับ คราวนี้กลับไปดูภาพรวมครับ ตัวฟังก์ชัน f theta เท่ากับการคูณกันของสองพจน์นี้ครับ พจน์ด้านในนี้ครับ ผมเปลี่ยนรูปให้เป็นพจน์นี้เลยนะครับ แล้วก็คูณกับตัวหนึ่งบวกสอง cos สองทีตาเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนรูปตอนหลังนะครับผมกระจายเข้าไปคูณครับ ทีนี้ที่ผมเลือกที่จะกระจายก่อน เราค่อยเปลี่ยนรูปตอนหลังเนี่ย เป็นเพราะว่าพจน์เนี้ยเมื่อเรากระจายเข้าไปปุ๊บ ถ้าเราไม่เปลี่ยนรูปอะมันจะคิดเลขง่ายกว่าครับ แต่เมื่อเราค่อยมาเปลี่ยนรูปแล้วก็จับคู่เฉพาะคู่นี้เนี่ยมันจะคิดเลขได้ง่ายกว่าเหมือนกัน ผมจึงเปลี่ยนรูปณตอนนี้ครับ เปลี่ยนตัวหนึ่งบวกสอง cos สองทีตาเนี่ยเป็น sin สามทีตาหารด้วย sin ทีตาเหมือนที่เราคิดเมื่อสักครู่ครับ ดังนั้นตัว sin ทีตาในตรงนี้สามารถตัดกันไปได้ครับ sin สามทีตาก็ตัดกันไปได้เช่นกัน ดังนั้นพจน์เฉพาะฝั่งซ้ายจึงเหลือกลายเป็นสี่ sin สองทีตาส่วนฝั่งขวาก็จะเหลือเป็นสี่ cos สองทีตาบวกสองครับ ทีนี้เรามาจัดรูปกันใหม่ครับสำหรับพจน์นี้ จะเห็นว่า ตัวที่มีฟังก์ชันตรีโกณเนี่ยก็จะมี sin สอง theta กับ cos สอง theta ครับ ผมก็จะจับมาไว้ด้วยกันครับ จะเห็นว่ามันมี สี่ เป็นตัวร่วมทั้งคู่เลยผมก็ดึงออกมานะด้วยนะครับ จะมีค่าเท่ากับดึงสี่มาเป็นตัวร่วมด้วยครับ กลายเป็น sin สอง theta แล้วก็บวกกับ cos สอง theta ทั้งหมดบวกสองครับ นะตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติว่า ใครทำโจทย์บ่อยๆเนี่ยก็จะเห็น pattern บางอย่างแล้วนะครับ ว่าเราจะหาค่าสูงสุด ในตรงนี้ยังไงได้บ้าง โดยที่ผมจะพยายามจัดรูปให้พวกนี้ให้มันกลายเป็นฟังก์ชันตรีโกณตัวเดียวครับ นั่นคือสมมุติว่าเอ้ยอาจจะเป็นจัดรูปกลายเป็น sin theta ก็ได้สมมตินะครับ จัดรูปไงก็ได้ให้เกิด sin theta ขึ้น แล้วก็จับเข้าอสมการของตัวตรีโกณมิติที่ว่าตัว sin theta หรือ cos theta ใดๆเนี่ย ค่ามากสุดที่เป็นไปได้เนี่ยก็ต้องมีค่าน้อยกว่าเท่ากับหนึ่งแน่ๆ และค่าน้อยสุดที่เป็นไปได้เนี่ยก็คือต้องมีค่าที่ มากกว่าเท่ากับลบหนึ่งแน่ๆครับ ผมพยายามจัดรูปตรงนี้ให้ได้ครับ โดยใช้เรื่องเอกลักษณ์ตรีโกณมาช่วยนั่นเอง ก็ทำไงก็ได้ให้จัดรูปมาให้ได้ครับ โดยอันนี้ผมจะ แสดงวิธีทำออกมาสองแบบนั่นเอง แบบแรกครับผมจะใช้เรื่องเอกลักษณ์ตรีโกณนะครับ ที่ว่าตัว sin สอง theta เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนรูปใหม่กลายเป็น cos เก้าสิบลบสอง theta ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นตัว f theta เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ สี่คูณกับ cos เก้าสิบ ลบสอง theta หรือจะเขียนเป็นพายส่วนสองก็ได้ครับ แล้วแต่เนาะสำหรับตัว เก้าสิบ องศา บวกกับ cos สอง theta บวกกับสอง แน่นอนว่าเราใช้เอกลักษณ์ตรีโกณเหมือนกับเมื่อสักครู่ก็ได้นะครับ จากการที่ว่าตัว cos a บวกกับ cos b เนี่ย มันก็จะมีค่าเท่ากับ สอง cos a บวก b หารด้วยสอง คูณกับ cos a ลบ b หารด้วยสองนะครับ จึงกลายเป็นพจน์ด้านในเนี่ยกลายเป็น สี่ คูณกับ สอง cos มองตัว เก้าสิบลบสอง theta เป็น a ก็ได้ครับ แล้วก็มองตัว cos สอง theta เป็น b ก็ได้ จึงกลายเป็น เก้าสิบ องศาลบสอง theta บวกกับสอง theta หารด้วยสอง จะเห็นว่าสอง theta ตัดกันไปได้พอดีเลยเนาะ คูณกับ cos เก้าสิบ ลบสอง theta ลบสอง theta หารด้วยสองครับ แล้วก็บวกสองด้านนอก ซึ่งตัว เก้าสิบ ลบสอง ทีตาบวกกับสอง ทีตาตรงนี้ตัดกันไปได้ครับ มุมตรงนี้จึงเหลือกลายเป็น cos เก้าสิบหารด้วยสองจึงกลายเป็น cos สี่สิบห้า องศานั่นเอง แล้วก็ในพจน์ด้านหลังครับ ตัว เก้าสิบ ลบสอง ทีตาลบสอง ทีตาก็จะกลายเป็น เก้าสิบ ลบสี่ ทีตา เก้าสิบ ลบสี่ ทีตาทั้งหมดหารด้วยสองจึงกลายเป็น สี่สิบห้า ลบสอง ทีตานั่นเอง ซึ่งตัว cos สี่สิบห้า องศาเนี่ยมันคือ root สองส่วนสองครับ ตัวสองตรงนี้ตัดกันไปได้ จึงเหลือกลายเป็นสี่ root สองคูณกับ cos สี่สิบห้า องศาลบสอง ทีตาซึ่งจากตัวเอ่ออสมการของตรีโกณที่ว่าตัว cos สี่สิบห้า องศาลบสอง ทีตาหรือมุมใดๆเนี่ยมันต้องมีค่าที่น้อยกว่าเท่ากับหนึ่งก็คือค่ามากสุดคือหนึ่งนะครับจากรูปใหม่ครับผมคูณสี่ root สองทั้งสองข้างของตัวอสมการนี้ จากนั้นครับก็บวกทั้งสองข้างด้วยเลขสองของตัวอสมการ จะเห็นว่าตัวนี้ก็คือเป็นฟังก์ชัน f theta พอดีครับ ดังนั้นตัว f theta เนี่ยก็จะมีค่าน้อยกว่าเท่ากับสี่ root สองบวกสองก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับว่าตัวสี่ root สองบวกสองเนี่ยเป็นค่าสูงสุดที่เป็นไปได้ของตัวฟังก์ชัน f theta ครับ ทีนี้อีกวิธีหนึ่งครับ จุดสังเกตจุดหนึ่งผมมองตัว sin สอง theta กับ cos สอง theta ที่มันบวกกันเนี่ยเป็นตัวค่า k ค่าหนึ่งนะครับ คราวนี้ผมยกกำลังสองทั้งสองข้างของตัวสมการครับ กลายเป็น sin กำลังสองของสอง theta บวกสอง sin สอง theta cos สอง theta แล้วก็บวกกับ cos กำลังสองของมุมสอง theta ครับ มีค่าเท่ากับ k กำลังสองจะเห็นว่าตัว sin กำลังสองของสอง theta บวกกับ cos กำลังสองบวกของสอง theta เนี่ยรวมกันมีค่าเป็นหนึ่งพอดีจากเอกลักษณ์ตรีโกณนะครับ จึงกลายเป็นหนึ่งบวกกับสอง sin สอง theta cos สอง theta ซึ่งจากตัวสอง sin a cos a เนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากับสองซึ่งจากเอกลักษณ์ที่ว่าตัวสอง sin a cos a มีค่าเท่ากับ sin สอง a ครับ ดังนั้นตรงนี้ก็จะรวบกันกลายเป็น sin สองเท่าของสอง a สอง theta นั่นเอง ก็จะมีค่าเท่ากับ sin สี่ theta ครับ ที่ผมยกกำลังสองเนี่ยเพราะว่าจะได้จัดรูปเป็นเอกลักษณ์ตรีโกณเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ใช้เรื่องเอกลักษณ์ตรีโกณว่า sin สองเท่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นตัว sin สี่ theta เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ k กำลังสองลบหนึ่งแน่นอนครับว่าจากเอกลักษณ์ตรีโกณเหมือนเดิมครับ จาก sin สี่ theta เนี่ยมันต้องมีค่าที่เอ่อน้อยกว่าเท่ากับหนึ่งครับ ดังนั้นตัว k กำลังสองลบหนึ่งก็ต้องมีค่าน้อยกว่าเท่ากับหนึ่งเช่นกัน k กำลังสองก็ต้องมีค่าที่น้อยกว่าเท่ากับสองครับ ย้ายหนึ่งไปบวกฝั่งขวาเนาะ ดังนั้น k ก็ต้องมีค่าที่อยู่ระหว่าง square root สองกับ square root กับลบ square root สองนะครับ ดังนั้นเมื่อย้อนกลับไปตัว sin สอง theta cos สอง theta มันเป็น k นะครับ ค่าสูงสุดของ sin สอง theta กับ cos สอง theta ก็คือเป็น k ดังนั้นตัว f theta ในที่นี้ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่ เค บวกสองครับ ดังนั้นผมก็จะคูณ สี่ ทั้งสองข้างของตัวอสมการนี้นะครับ กลายเป็นลบสี่รูทสองน้อยกว่าเท่ากับ สี่ เค แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับ สี่รูทสอง เมื่อบวกสองทั้งสองข้างของตัวสมการก็จะกลายเป็นค่าฟังก์ชันเอ่อ f theta พอดี น้อยกว่าเท่ากับ สี่ เค บวกสอง และก็น้อยกว่าเท่ากับ สี่รูทสองบวกสอง นี่ก็จะกลายเป็นตัว f theta นะครับ เพราะฉะนั้นค่าสูงสุดที่เป็นไปได้ก็คือเป็น สี่รูทสองบวกสอง เหมือนกับการคิดแบบแรกเลยนะครับ โอเคครับ ก็ข้อนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ